Into this house.
Dad, Lucy found something too.
Dad, I found a joint in Mom's dresser drawer.
แล้วบอททำไมมัน <laughs> บอทมันดาวซิกใส่ผมรัวๆเลย แต่มันดาวซิกใส่ผมไม่โดน <laughs> มาลาซ่าเกี่ยวยับ <laughs> โอ้เดี๋ยวเวอร์ชันโอ้ยยังสวย โอ้ทาสวยแล้ว เฮ้ย <laughs> ได้ไฮไลท์เฉยเลย บาย GG ไป GG เอ้ยอย่า อย่า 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 อย่าตาม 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 ได้โปรด อย่าตาม เราต้องไปแอบก่อนใช่ไหม ไปแล้ว ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้วหันแล้วก็ไปดูทีนึง มันไปยังวะ น่าจะไปแล้วเนาะ เฮ้ย โอ้โห น่าจะไปแล้วเนาะ